ผมได้เบิ่งนะครับไลฟ์สดนะครับ ที่ค่อนข้างว่า ดุเดือดพอสมควรนะครับ กับการตอบโต้ เอฟ ซี นะครับ ซึ่ง บ่ฮู้ดอกว่า เพิ่นเป็นห่วงอิหยังกันนะครับ ผมบ่ฮู้ว่าคอมเมนต์อิหยังไปทำให้ เพิ่นได้ตอบโต้ออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ได้โพสต์ข้อความนะครับ ว่าบ่ต้องห่วงกูดอก ห่วงเตอมึงพุ่นเนาะครับเนาะ ซึ่ง เอฟ ซี เพิ่นมีความห่วงใยแบบใดเนาะครับเนาะ มันก็สิมีคลิป เอ่อ บางช่วงบางตอนที่ผมอาจสิต้องเอามาให้ เอฟ ซี ได้ฮู้ครับได้ฟังนะครับเนาะว่า เพิ่น ห่วงใยกันแบบใด เป็นหยังถึง ได้เว้าประโยคนี้ออกมาเนาะครับเนาะ ซึ่งพี่น้องก็เดี๋ยว ลองฟังเบิ่งนะครับว่าเพิ่นเว้าแบบใดเฮ็ดให้ เพิ่นต้องมาตอบโต้หรือว่า มา เว้าจั่งซี้เนาะครับ ซึ่งอันนี้ก็ แล้วแต่ความคิดเห็นส่วนตัวของไผของมันนะครับ เพราะว่าเราบ่สามารถที่สิ อ่าไป แสดงความคิดเห็น นำเพิ่นได้เนาะครับว่าคนที่เข้าไปถามข่าวคราวเพิ่นน่ะ เพิ่นว่าจั่งใดนะครับ เดี๋ยวพี่น้องฟังเบิ่งนะครับว่าเราสิรู้สึกแบบใดกับสิ่งที่เพิ่นเว้าเพิ่นจาในในในครั้งนี้นะครับเนาะพี่น้องฟังเบิ่งเด้อครับเด้อ
ทุกคน มาตอนเด็กพี่น้องเออเจ้าของเสียอย่างแน่ธุรกิจรัดตัวแห้ง อัน ช่วงนี้คุณแม่กะ เออดูเดือดดูเดือด ดูเดือด ไม่ยังมีกับแคบดีดีเด้อไม่ยังมีเด้อ จะแคบดีอย่างได้คลิปดีแคบดีดีดอกไม่เห็นดีค่ะ เออ นี่ลุยบอยู่ ข่อยก็เลยมายามแอดมินข่อยสันเดย์บอยู่บ่นอนสันดอกว่า ก็เลยสิบ่ได้นอนมื้อนี้อืม คนที่เป็นห่วงเนาะไปไล่สดอันเอียงอันอัน แสงห้องสัญจรเนาะเพิ่นก็ว่าอันบอดบ่จ่ายค่ากับข้าวว่าซั่นโอ้ย มาเบิ่งกูซื้อเลี้ยงคนแหน่แต่ละมื้อนี่ อืม
โมเมนต์มาจะมาจ่ายค่ากระเป๋าค่ะจ่ายผ่อนค่าตำรวจให้ค่ะ
เออ ค่าตำรวจตำรีพวกนั้นน่ะ จะสิมาหูดีจะสิมาเส้นแหลนอันนั้นอันนี้ เอาตัวเองให้มันรอด อืม เอาเวลามาอันแซะผู้อื่นนั่นไปทำมาหาแดกค่ะ บ่เป็นตาสิแจก อืม ไม่ต้องห่วงฉันฉันมูลเยอะ เออ มูลกูหลายอยู่หลายเพราะสิได้ขายกินอยู่ <laughs> อีหยังกับเพิ่นว่า อัน เห็นซ่องจมอ่ะนะเพิ่นว่าเห็นซ่องจมบ่ อันว่าเฮาสิบ่มีเงินจ่ายลูกน้องบ่ต้องห่วงกูค่ะอืม อยู่นี่หลายกว่าธนาคารค่ะเงินเหรียญ <laughs> เออ แม่นค่าใช้จ่ายนี่หลายพูดพูดละแต่ละเดือนนะบ่ต้องห่วงฉันห่วงตัวเธอเองพุ่นน่ะเออ
น้าหลายตรงให้เป็นหลุม
อืม หน้ากูหลายธงอยู่ <laughs> เพราะเด็กขายกินอยู่
ถามว่าทุ่งไหน
เออ <laughs> ช่องเดียวช่องเก้าช่องเดิมนั่นแหละพี่น้องคะ อันตัวโตอืม จัดไปแม่มาสั่ง ถ้ามาหากินตัว เห็นบ่หมูข่อยยากขึ้นอย่างนี้เห็นบ่นี่แอดมินเขาก็บ่ได้อยู่ได้เศร้านี่เห็นบ่นี่เออ เออ เฮ็ดจังไดมันสิบ่รวยเอาบ่พากันอยู่ซื่อๆนี่เอาเบิดมือไทเฮือนนี่ก็ได้นี่นี่ จักเป็นเฮ็ดหยังนี่ก็ได้แอดมินข่อยก็ได้นี่ เออจักสิหาอันยาให้งัวให้ควาย เลี้ยงเบิดทุกอย่าง ล่าสุดก็เลี้ยงหมา บักลุยก็เอาหมามาเลี้ยงสองตัว อันแต่เวลาอันอันสิดูแลเจ้าของก็บ่มีเอาหมามาเลี้ยงอีกสองตัว อัน หมาอีหยังก่อ
ยัง
ปอมปอม
ตัวได้หน่อย
ก็เอาพันอันก็เอาพันเดี๋ยวเมียนขี้เมียนยออันระยะยาวผู้เด้เพิ่นเอาน่ะ เอาแม่นเด้ คันพวกโกลเด้นนี่ใหญ่ขึ้นมามันไปหาขี้เองเด้เห็นบ่เฮาบ่ได้นำเมียนเด้เห็นบ่ แต่อันซุ่มอันน้อยๆแน่ๆนี่มันนำเมียนขี้เมียนเหี่ยวก็ยังอันท่าลกผู้เด้
ตัวใหญ่เนี่ยมันไปแล้วแล้ว
อืม
นางสาวแวว
เออ
ใส่ไปไรไกลไกลไรขึ้น
บ่ค่อยเว้าดอกแต่อย่าให้เว้าแค่
พี่น้องครับนี่คือบางช่วงบางตอนนะครับที่เพิ่นได้เว้า ออกมานะครับเนาะผู้ใดสิไปเสะก็แซะเนาะครับเนาะก็เราก็บอกให้ เอาเวลาน่ะไปทำมาหาแดกก่อนเนาะครับเนาะเออผู้ใดมีงานมีการเฮ็ดก็ไปหาเฮ็ดจังซั่นเนาะครับเนาะ เออก็แล้วแต่สิว่าเนาะครับพี่น้อง เอออย่างที่บอกล่ะคนฮักคนซังมันเป็นธรรมดาแต่คำไหนที่เฮาเว้าได้หรือเว้าบ่ได้ หรือว่า เว้าแล้วมันลื่นหูหรือบ่ลื่นหู พี่น้อง เอฟ ซี ก็ฟังเอาก็แล้วกันครับใช้วิจารณญาณของเจ้าของเด้อครับเด้อ ในการสิ เว้าอีหยังเฮาก็ พิจารณาเบิ่งเอาโลดครับ คนเฮามันใหญ่แล้วเบิดซุคนนะครับมีความคิดวุฒิภาวะเป็นของตัวเจ้าของนะครับเนาะ สิ่งไหนดีบ่ดีเฮาฮู้เองครับ เอออันใดสิเว้าได้บ่ได้เนาะครับเนาะ ซุคนมันก็ใหญ่ๆกันแล้วครับเนาะ แต่ว่าการเว้าการจาอย่างที่บอกล่ะครับมัน ทุกอย่าง มันก็ต้องเว้าดีๆจักหน่อยเนาะครับเนาะแม่นสิ บ่ฮักก็ตามเนาะครับ เอฟ ซี มันสิถามด้วยความห่วงใยหรือจริงๆหรือว่าถามเล่นจั่งซี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าด้วยเฮาที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่พอสมควรเนาะครับเฮาก็สิเว้าในอันนี้ถ้าบ่สมควรเว้าเฮาก็บ่เว้านะครับ นี่แหละครับมันก็เลยเฮ็ดให้ต่างคนต่างมองนั่นล่ะครับมุมมองที่แตกต่างกัน พอมาเว้าจั่งซี้ เอฟ ซี ฝั่งหนึ่งก็แฮ่งบ่มักไปใหญ่ล่ะครับ มันก็แฮ่งบ่ถือกันไปเรื่อยล่ะครับ เมื่อเว้าจั่งซี้เนาะครับเนาะ เออ แม่นสิ หยังก็ตามบางเทื่อมันก็ต้องใช้ความอดกลั้นซึ่งเจ้าของก็อยู่ใน อ่าอยู่วงการนี้อยู่เนาะครับเนาะ เออสิบอกว่าแฮ่งคนด่าแฮ่งดังโอ้ คนด่าแล้วดังแล้ว มันก็ มุมมองเนาะครับเนาะในสิ่งที่บ่อยากให้ด่าแหมก็คือเว้าดีดังแบบเว้าดีๆจั่งซี้ มันก็สิคืออยู่เดะ ถ้าดังแล้วเว้าแบบแนวบ่ดีแนวบ่ สมมาพาควรเว้าเนาะครับเนาะ มันก็บ่บ่อยากให้เว้าเดะ บ่มีไผอยากให้คนอื่นด่าตัวเจ้าของนะครับ ก็อยากให้เว้าแต่สิ่งดีๆแต่สิ่งที่มันเฮ็ดขึ้นเว้าบ่ดีนี่โอ้พี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นแล้วครับ บ่ บ่เข้าหูเดะครับบางอย่างการเว้าเนาะพี่น้อง ถ้าคนนี่ เว้าบ่ดีกับเฮาเฮามักบ่ผมผมถามอีหลีแหละ เออถ้าเว้าบ่ดีกับเฮาเฮาก็บ่มักครับไผก็อยากเว้าดีเว้าหวานเว้าอันนี้ให้เฮา รู้สึกดีคือกันเดะ อืมพี่น้องผมบ่ฮู้ดอกเพิ่นถามด้วยความห่วงใยหรือว่าจั่งใดแบบใดเนาะครับเนาะคอมเมนต์ไปนะก็เพิ่นก็เว้ามาแบบนี้เฮาก็ฟังไปจั่งซั้นล่ะครับอืม ฟังเบิ่งสิ่งใดที่ฟังได้แล้วก็ อันใดบ่เข้าหูอันนั้นก็แล้วแต่เฮาก็ปล่อยผ่านไปครับเฮาก็บ่ต้องไปใส่ใจแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย ก็รู้ๆกันอยู่ครับสิ่งไหนที่อันนี้ได้บ่ได้เนาะพี่น้องเด้อเฮาก็อย่าลืมนะว่าคอมเมนต์เฮาก็ระมัดระวังเอาครับ มัน บ่แม่นแนวที่อันนี้ซุมื้อมันสื่อโซเชียลเนาะพี่น้อง เขาเล็กๆน้อยๆแหน่มันก็ มีปัญหากันนะครับอย่างเพจที่เพิ่นกำลังสวนกันอยู่ตอนนี้จักไผเป็นไผล่ะครับ เออม่วนกุบล่ะพี่น้องเอ้ยเอาไผสิแน่ก็ลองเบิ่งโลดครับ ศาลก็เพิ่นผู้ตัดสินล่ะครับบ่มีหยังดอกไผจริงบ่จริงก็ ลากใส่กันออกมาครับสิได้ฮู้กันเนาะ เออ มันมีความจริงมีหนึ่งเดียวล่ะครับ จักไผผิดไผถูกล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอเบิ่งโลดครับว่า ยิ่งต่อไปมันมีเวรกรรมมันก็สิต่อเนื่องไปล่ะครับพี่น้อง เออ เอาก็ให้พี่น้องครับคอมเมนต์ด้วยความระมัดระวังนะครับเฮาใส่วิญญาณเบิ่งครับว่าเฮาสิเว้าหยังใดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อบอกด้วยความเป็นห่วงครับ